สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Gone สาวเกาะชาแนลมาแล้วจ้ะ มื้อนี้ มื้อนี้บ่มีหยัง <laughs> ก่อนมาพันตะไคร้ <laughs> มาพันตะไคร้ค่ะ มาพันตะไคร้ จะพันตะไคร้เนาะจ้ะเนาะ อ่า อยู่นี่เขากินใบนำเนาะจ้ะ อยู่นี่ตะไคร้เขากินใบนำเนาะจ้ะเนาะ ตะไคร้จ้ะ ตะไคร้ อยู่นี่ตะไคร้เขากินใบนำเนาะจ้ะ ก่อนพันไปส่งร้านเขานะจ้ะ เราจะพันตะไคร้ อ่า <laughs> ดีอย่างเสียอย่างนะจ๊ะเนาะ ที่เขาเจ้ากินใบ <laughs> ดีก็คือเราได้ขายใบ อ่า เสียก็คือเราเสียเวลา <laughs> แต่เราต้องเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ด เฮ็ดไปส่งลูกค้าเนาะจ้ะ อา เราก็ตัดใบแห้ม ตัดใบแห้ม ตัดใบที่ เอ่อ เขาไหม้ออกเนาะจ้ะ เราก็พันส่งเขาเจ้า อยู่นี่เขาเจ้ากินใบ เพราะว่า อ่า ต้ม เขาเจ้าต้มไหมจ้ะ อ่า นี่จ้ะ <laughs> ตรุมตรุมตรุม อันนั้น ต้มน้ำ อ่า เป็นน้ำชาจ้ะ ตะไคร้ เขาเจ้ากินเป็นต้มเป็นน้ำชากินเนาะจ้ะเนาะ กิน กินน้ำตะไคร้จั่งซี้นะจ้ะ อ่า อยู่บ้านน่ะก่อนก็ ก่อนอยู่บ่เคยกินเดะ <laughs> มาอยู่นี่ มาอยู่นี่ได้ ได้ทดลองกินนำเขาเจ้าเนาะจ้ะเนาะ เพื่อน เพื่อนพากิน เพื่อนฟิลิปปินส์พากินเนาะจ้ะ <laughs> อืม มาเด้อค่ะ มาพันตะไคร้ช่วยก่อน เขาเจ้าเอาไปต้ม อ่า ห่าลางเที่ยต้ม อ่า ต้มอันนั้นแหม เป็น ต้มยามมื้อเช้าต้มใส่กาแฟจั่งซี้แหมจ้ะ ต้มเป็นแทนน้ำร้อนแหมจ้ะ ต้มแทนน้ำร้อนใส่กาแฟน่ะจ้ะ ที่ก่อนไปสัมผัสเนาะจ้ะ สัมผัสกับหมู่ หมู่ฟิลิปปินส์เขาพากันกินเนาะจ้ะ ก่อนก็งงอยู่ เอ้า อันนั้นเขาเจ้าคือกินแบบนี้จั่งซี้นะจ้ะ อันนั้น อันนั้นที่แรก ที่แรกก่อนบ่รู้จักเดะ อั่น หมู่สั่ง หมู่สั่งตะไคร้ล่ะ หมู่สั่งตะไคร้เนาะ ข้อยก็เลย อั่น ตัด ตัดใบออกคือจั่งบ้านเราแหมจ้ะ ตัดใบออกคือจั่งบ้านเรา เขาเจ้าว่า เอ้า ใบไปไสก่อนว่าซั้นว่า ข้อยว่า เอ้า อันนั้นนั่น อั่น เอ้า พวกคุณกินใบติ ก่อนว่าจั่งซี้ แม่น บัดรุ่นคันเอามาให้เอามาขายให้นั่น อย่าตัดใบออกเด้อว่าซั้น <laughs> เอ้า ก่อนก็เพิ่งรู้จักแหม ข้อยก็หัวไปบ่เป็น เออ โอเคโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวงวดหลังคันตัดมาให้ อั่น สิบ่ อั่น สิบ่เอาใบออก ก็เลยว่าจั่งซี้นะ ความหมายก่อน <laughs> พันเนาะจ้ะ พันไปส่งลูกค้า เราก็สิตัดใบแห้งออก พอตัดมาแล้วก็ล้างแล้วเนาะ ล้างแล้วก็ตัดใบแห้งออก พันไปเนาะจ้ะ อ่า บางท่าน อ่า ที่ก่อนไลฟ์สดทางเที่ย อั่น คอมเมนต์ อ่า มาทีหลังเนาะ ว่าก่อนคือบ่ใส่ถุงมือแม่นบ่ ก่อนเลยว่าตะไคร้น่ะบ่บาดมือก่อนเดะ ก่อนมือด้าน <laughs> ก่อนมือด้านแล้วเดะ บ่ย้านตะไคร้ใบบาดบ่ ก่อนว่าบ่ ก่อนมือด้าน <laughs> อีหลีเฮ็ดงาน เฮ็ดงานนี่ โอ๊ย จนว่ามือด้านเนาะ อั่น คันเวลาจับมือ อั่น จับมือเพื่อนเนาะ เพื่อนฝรั่งนี่มือเขาเจ้านุ่มนุ่ม มือเจ้าของด้านด้าน ก่อนหัวไปบ่เป็นเดะ บัดว่าป๊าดมือเจ้าคือนุ่มแท้ <laughs> เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดงานหนักคือจั่งกวนเนาะ <laughs> กวนนี่จักว่าหยัง จับหยังแหน่ จับบักจก จับมีด จับ โอ๊ย มือด้านแล้วจ้ะ มัน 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 อ่า มันบ่บาด <laughs> มันบ่บาดก่อนแหม มันมือด้านแล้ว บ่ใส่ ก็เลยบ่ใส่เนาะจ้ะถุงมือ มันชินแล้วแหมจ้ะ มันชิน เพราะว่าคันใส่ถุงมือก็ก็เคียงเนาะ เป็นคนเคียง นอกจาก อั่น ไปตัดอ้อยเกี่ยวข้าวเท่านั้นล่ะจ้ะ จั่งค่อยสิใส่ <laughs> ถุงมือ ไปปอกกาบอ้อยจั่งซี้จั่งค่อยสิใส่ถุงมือเนาะ เพราะว่าอ้อยมันคายเนาะ แต่ว่ามาเฮ็ดผักเฮ็ดหยังอยู่นี่บ่ค่อยใส่ปานใดจ้ะถุงมือก่อน ใช้มือล้วนล้วนเนาะจ้ะ <laughs> ตะไคร้บ่บาดมือก่อนดอกจ้ะ มือก่อน มือก่อนนั้นด้านแล้ว <laughs> ตาอยากหัว ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะ มาพันตะไคร้เด้อจ้ะ หลายหลายท่านอาจจะเข้ามาทีหลังเนาะ อั่น อ่า ที่ก่อนอยู่อยู่นี่ อั่น อยู่หมู่เกาะมาแซวเนาะจ้ะ หมู่เกาะมาแซว อ่า เมืองหลวงก็คือมาจูโรเนาะจ้ะ มาจูโร หั่นตะไคร้ต้มกับน้ำชาเนาะจ้ะ ของก่อนนั่น โดนโดนเที่ยคันก่อน คันก่อน อ่า คันก่อนเหี่ยวบ่อยเนาะ คันก่อนเหี่ยวบ่อยหรือว่าอิหยังนี่แหละ ก่อนสิกะ กะนกกะหนัก ก่อนสิบ่ไปหาหมอเดะ ก่อนสิ อั่น ก่อนสิไป search ในเน็ตแล้วเขาเจ้าว่าให้กินน้ำตะไคร้ ก่อนก็ไปหั่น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 ตะไคร้กินน้ำตะไคร้ เออ ก็เซาอีหลีแหม ตะ ตะไคร้ก็ประโยชน์หลายอยู่แต่ก่อนบ่ได้อันนั้นมาเนาะ แต่เขาเจ้าว่ากินน้ำตะไคร้ก่อน คือแบบว่าก่อนบ่ได้ไปหาข้อมูลมา เอาตรงตรงบ่ได้ไปหาข้อมูลมา อั่น ใน ใน ในเน็ตน่ะเขาเจ้าก็เลยว่า เออ กินน้ำตะไคร้จั่งซั้นจั่งซี้ เออ ข้อยก็กินน้ำตะไคร้ หั่นหั่นหั่นต้มกิน คันเวลาก่อนตระหนกหรือว่าเป็นอิหยังจั่งซี้ แต่ว่าช่วงโควิดนั่นเขาเจ้าว่าก่อนก่อนก่อนกินน้ำตะไคร้กินน้ำตะไคร้นะ แต่ว่าก่อนก็บ่ได้เป็นโควิดดอกว่าเป็นแค่ไข้ซื่อซื่อ ไข้ตอนที่ไปฉีดวัคซีน <laughs> โอเค พูดไปเรื่อยเนาะจ้ะเนาะ คิด คิดเรื่องหยังออกก็เว้าไปเนาะ <laughs> พูดไปเรื่อยเนาะจ้ะ จ้ะ เราก็พันพันไปเลยเนาะจ้ะ พัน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  มื้อนี้บ่รีบปานใดเนาะจ้ะ เพราะน้ำลด น้ำลดเรารอน้ำขึ้นจ้ะ ก็เลย อ่า บ่ฟ้าวปานใดเนาะ บ่ฟ้าวปานใดแต่สามีข้อยก็ฟ้าวอยู่ <laughs> ฟ้าวก็ช่างเลาเนาะจ้ะ เราเป็น เราเป็น partner เราเป็น partner แล้วเราก็ต้องหางานทำเนาะจ้ะ หางานทำ บ่มีสิทธิ์จ่มเนาะจ้ะเนาะ จ่มได้ก็แค่จ่มเนาะจ้ะ <laughs> จ่มได้ก็แค่จ่มเนาะจ้ะเนาะ เราเป็น partner เราก็หางานทำ ส่ง ส่งงานเจ้านายเนาะจ้ะเนาะ ส่งงานเจ้านาย มื้อนี้อากาศดีจ้ะ ฝนบ่ตก แต่เมื่อคืนนี่ตกอยู่ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ก่อนบ่ค่อยได้รดผักปานใดเนาะ ก่อนรดแต่ปุ๋ยจ้ะ ก่อนรดแต่ปุ๋ย ก็พันไปเลย รดแต่ปุ๋ยยามมื้อแลงเอาเนาะจ้ะ แต่คันมื้อใดยากก็บ่ได้รด ก็สลับรดเป็นแปลงเป็นแปลงไปเนาะ ช่วงนี้เร่ง ช่วงนี้เร่งงานใส่ปีใหม่เนาะจ้ะ ช่วง ช่วงนี้เร่งงานใส่ปีใหม่ แต่ก็พยายามไปหาพี่พี่เพื่อนเพื่อนอยู่ ตอนนี้ก็เปิดพี่พี่เพื่อนเพื่อนไว้อยู่เนาะจ้ะเนาะ เปิดไว้อยู่ <laughs> คันเห็นช่องรอง อั่น ก็บ่ต้องตกใจเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าช่องจริงเราก็ได้มาอัดคลิปอัดหยังไปเนาะจ้ะ ก็เอาช่องรองไปหาเพื่อนเนาะจ้ะ พันไปเลยค่ะ วันนี้ตะไคร้เยอะ บ่มีหยังหลายดอกจ้ะ <laughs> แต่ละมื้อแต่ละวันเนาะจ้ะ ก็ชีวิตติดเกาะเนาะจ้ะ ในหมู่เกาะมาแซว ก่อน อั่น เป็นหยังกอนคือตั้งชื่อว่ากอนสาวเกาะเนาะจ้ะเนาะ ก็คือ อ่า ติดเกาะก็คืออยู่เกาะจั่งซี้แหมจ้ะ ข้อยก็เลย เออ จักสิตั้งชื่อว่าอิหยังจั่งซี้ ข้อยก็เลย เออ เอากอนสาวเกาะไปโลด คันคำว่าสาวนี่ก็คือแบบว่า อั่น กอนบ่ทันได้ อั่น กอนบ่ทันได้มีลูกจั่งซี้นะ ข้อยก็เลยตั้งว่าสาว <laughs> ปกติก็ อั่น <laughs> จักสิตั้งว่าจั่งใดเนาะ คันสิว่าแม่กอนก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าบ่ อั่น บ่ทันได้มีลูกแหม ก็เลยบ่ทันได้เอิ้นตัวแทนเจ้าของว่าแม่จั่งซี้นะ ความหมายกอน <laughs> แต่ก็บ่ได้สาวแล้วเดะ ก็สามสิบกว่าแล้วเนาะ สามสิบสามจ้ะ สามสิบสาม พลัดถิ่นมาอยู่ต่างแดนตั้งแต่อายุสิบเก้า สิบเก้าปีพู้นล่ะจ้ะ สิบเก้าเข้ายี่สิบเนาะจ้ะเนาะ เป็นคนอีสาน เป็นคนขอนแก่นเนาะจ้ะ เป็นคนขอนแก่น หนีออกจากบ้านมาตั้งแต่สิบเก้าปีพู้นจ้ะ สิบเก้า ยี่สิบ จะเข้ายี่สิบมั้ง ถ้าจำบ่ผิดเดะ เพราะก็จบ จบ ม. หก จบ ม. หก แล้ว อั่น ไปเฮ็ดงานโรงงานได้ ไปเฮ็ดงานโรงงานได้จักเดือนสองเดือนนี่ล่ะจ้ะ ก็เลย ก็เลยมา อั่น ก็เลยมาพี้เลยเนาะจ้ะเนาะ อันนั้น บ่ได้ บ่ได้เรียนต่อมหาลัยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าก่อนเรียนบ่เก่ง ข้อยก็เลย เออ หางานเฮ็ดดีกว่า บ่อยากเปลืองเงินพ่อกับแม่ ก็หางานเฮ็ดก็โชคดีจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ที่ได้มาเฮ็ดงานอยู่เกาะเนาะจ้ะ เราก็สิตัดใบ ใบใดที่เขาแหมเนาะจ้ะ ใบแหม ใบ อั่น ที่ใบใหม่ ใบใหม่เนาะจ้ะ ใบใหม่ เพราะว่า อ่า ดูแล้วไม่สวยงามเราก็ตัดออกเนาะจ้ะ เราพันพันเราก็เหน็บ เหน็บ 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 จ้ะ ดีอย่างก็คือเราได้ขายใบ <laughs> เสียอย่างก็คือเราได้ อ่า เสียอย่างก็คือเราเสียเวลาพัน แต่ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ เฮ็ดไปให้เพิ่นเนาะ แม่นบ่ ก็พอเราได้ขายไป ได้ห้าได้สิบก็เอาเนาะจ้ะเนาะ อ่า เพราะว่าตะไคร้อยู่นี่ก็คนก็บ่ค่อยกินหลายปานใดเนาะจ้ะ ตะไคร้ก็หลาย เอาใส่ง่ายแล้วก็ปลูกง่าย ปลูกง่ายที่สุดนี่ก็คือตะไคร้แล้ว บ่ได้ อั่น ใส่ อั่น ปุ๋ย บ่ได้รดปุ๋ย อั่น ขี้งัวใส่อยู่จ้ะ ใส่ตั้งแต่เริ่มปลูกทีแรก ปลูกทีแรกคันติดแล้วเราก็ไปใส่ขี้งัวเนาะจ้ะ แล้วก็ปล่อยถิ้มไว้จั่งซั้นเลย บ่ได้รดน้ำ บ่ได้รดหยัง ปุ๋ยก็บ่ได้รด เขาก็เป็นของเขา งามของเขาเองเลยเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะก็เลย อั่น ว่าบ่ได้ลงทุนหยังหลายเนาะจ้ะ ก็เลย อั่น เออ พันไปขายให้เพิ่นซะเนาะจ้ะเนาะ มันก็ขายส่งเนาะจ้ะ ทางร้านเขาก็ไปเอากำไรอีก แล้วก็ อั่น ห่าลางเที่ยคันมีเพื่อน เพื่อน อ่า ฟิลิปปินส์เขาเจ้าออเดอร์มาก็ ข้อยก็เฮ็ดไปตามออเดอร์เนาะจ้ะ เฮ็ดไปตามออเดอร์ อันนี้อยู่ร้านเขาเบิดแล้วก็ ก็เลยสิเอาไปส่งเนาะจ้ะ พร้อมกับผักบุ้งเนาะจ้ะ ผักบุ้ง วันนี้เราจะไปส่งตะไคร้กับผักบุ้งนำเนาะจ้ะ มีหลายอย่างอยู่ กระเจี๊ยบ ถั่ว ช่วง อ่า ช่วงปีใหม่น่ะจ้ะ ขาย อั่น ขายผักดีเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าสิจัดงาน จัดงานคริสต์มาสจั่งซี้นะจ้ะ ใกล้ใกล้สิคริสต์มาสซี้ล่ะ ขายผักดี หลังปีใหม่มานี่เงียบเลยจ้ะ อ่า หลังมกรานี่ หลังมกรามานี่เงียบ เพราะว่าคนจัดงานเบิดแล้ว <laughs> ช่วงนี้จะคึกคักคึกคักแหน่จักหน่อย แต่ว่าช่วง อ่า หลังปีใหม่ อั่น มกรานี่เงียบกริบเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็พอได้ขายอยู่จ้ะ ช่วงหลังปีใหม่ก็พอได้ขายอยู่ เพราะว่า อั่น ผักจั่งใด อั่น เขาเจ้าก็ได้กินอยู่จั่งซี้นะจ้ะ ก็พอได้ขายอยู่แต่ก็สิเงียบจักหน่อยจั่งซี้นะจ้ะ บ่ อั่น บ่ได้เร่งคือจั่งช่วงปีใหม่ ช่วงคริสต์มาสแบบนี้จ้ะ พัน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  คอนเทนต์ก็บ่มีหยังหลายล่ะจ้ะ เฮ็ดแต่รั้วแต่สวนให้เบิ่งอยู่นี่ล่ะเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายแต่ผัก ทันโดนกับทะเลแหน่ ช่วงนี้ก็สิลมแหน่ บ่ได้ อั่น พาไปเบิ่งทะเลปานใดเนาะจ้ะเนาะ อ่า ตะวัน อ่า ตะวันตกดินก็บ่ได้ไป เพราะว่ายามมื้อแลงจั่งซี้ก็บ่มีตะวันตกดินมาเลย ครึ้มฝนมา บ่ได้เห็นแสงอาทิตย์จ้ะ ยามวันเห็นบ่อยู่นี่ก็ทันโดนมีเมฆ ทันโดนก็ครึ้มจั่งซี้นะ <laughs> หั่นตะไคร้ไปเนาะจ้ะ ตะไคร้ก็ประโยชน์หลายอย่างอยู่ แต่ว่าข้อยบ่ได้อ่านในเน็ตมา <laughs> แต่กินแล้วก็ เออ อันนั้นเพื่อนก่อนว่า กิน อ่า กินน้ำตะไคร้ยุง ยุงสิบ่มา อั่น กัดว่าซั้นว่า <laughs> ข้อยว่ามันแม่นบ่ ข้อยก็กิน กิน กิน กินน้ำตะไคร้เนาะจ้ะเนาะ ยุงสิบ่มากัดว่าซั้นว่า ข้อยได้ยินเขาเจ้าว่าเดะนี่ <laughs> ข้อยว่าแม่นบ่ <laughs> ห่าเที่ยก็ไปอ่านในเน็ตมาแหน่ ตอนนั้นช่วงนั้นก็เหี่ยวเนาะ ก็เหี่ยวดู๋จั่งซี้นะจ้ะ ปัสสาวะบ่อยจั่งซี้นะจ้ะ อั่น ข้อยไปเบิ่งในเน็ต เขาเจ้าก็ว่า อั่น ให้กินน้ำตะไคร้ว่าซั้น ข้อยก็ตัดตะไคร้มาหั่นหั่นหั่นต้มน้ำตะไคร้กิน เออ ก็ได้ผลอยู่เดะจ้ะ ได้ผล ได้ผลอยู่ กินน้ำตะไคร้เนาะจ้ะ ส่วนมากก็สิใส่ต้มใส่แกงเนาะจ้ะเนาะ ตะไคร้เนาะ ดับกลิ่น ห่าเที่ยก็ต้มใส่ปูใส่ปลาให้หมาพู้นแหล้ว <laughs> หมากิน หมากิน อ่า เอ่อ สมุนไพรไทยเดะ หมาก่อน <laughs> ดับกลิ่นคาวให้หมานำพู้นแหล้ว <laughs> ตะไคร้เราหลายเนาะ <laughs> เวลาต้มปลาให้หมาใส่ฮอดตะไคร้พู้นแหล้ว <laughs> ดับกลิ่นคาว อันนั้นหัวอาหารบ่กินเดะจ้ะ หมาก่อนนั้นหัวอาหารบ่กิน เอ้า ฝนรินตั่ว คือจั่งฝนริน <laughs> หมาก่อนบ่กินหัวอาหารเลยจ้ะ <laughs> หว่างข้อยกลับไทยว่างหั้นนี่ ซื้ออันนั้น อั่น หัวอาหารไว้ถุงใหญ่ ถุงใหญ่เนาะ บ่กิน <laughs> จ่อยแองแซงอยู่ บ่ค่อยกินปานใด กลับมาก็ยังเหลือแหม อั่น สองถุงใหญ่ใหญ่แหม ก่อนไป อั่น ก่อนไป อั่น อาทิตย์หนึ่ง อ่า อาทิตย์หนึ่ง เอ่อ บ่แม่นอาทิตย์หนึ่ง เดือนหนึ่ง อ่า สอง หกอาทิตย์ ก่อนไปหกอาทิตย์เนาะ เดือนครึ่งเนาะ ว่ากลับไทยนั่น ก่อนว่าคันบ่พอก็ให้ จั่งค่อยให้เพิ่นหาซื้อเอา สรุปแล้ว อั่น หมาข้อยบ่ค่อยกินหัวอาหาร <laughs> กินข้าว <laughs> กลับมาหมาก็จ่อยแองแซงแล้วจ้ะ เดี๋ยวนี้เขาเพิ่งกำลังคืนชีพจั่งซี้นะ คืนชีพแล้ว หัวอาหารบ่กินเขาติด อ่า เขา อ่า ติดข้าวติด อ่า ซุปเนาะ ข้อยก็ต้มไก่ ต้มหมู ต้มหยังให้เขากินจั่งซี้นะจ้ะ ติดน้ำผงชูรสล่ะข้อยว่า <laughs> ติดน้ำแกงน้ำผงชูรสล่ะเนาะ <laughs> นี่จ้ะ คันอันใดใบแห้งก็สิตัดออก ก่อนก็สิตัดออกเนาะ ผักตะไคร้เนาะจ้ะ สาระไม่มีเนาะจ้ะ <laughs> แต่ก็อยากเฮา แต่เราก็เป็น partner partner เขาแล้วเราก็หางานส่งเนาะจ้ะเนาะ คือจะเว้าหยังข้อยก็เว้าไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเปื่อย <laughs> ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะจ้ะ ที่ เอ่อ มาส่งกำลังใจให้เนาะจ้ะ บ่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะจ้ะเนาะ ก่อนอ่านดีๆก่อนอ่านทุกคอมเมนต์อยู่เดะ อ่านแล้วลางเที่ยก็ยิ้มไปนำเนาะ <laughs> พี่ๆเพื่อนๆมาคอมเมนต์หยอกได้แซวได้เด้อจ้ะ หยอกได้แซวได้ไม่ซีเรียสเนาะจ้ะเนาะ คันเราซีเรียสหลายเราก็ อ่า บ่มีความสุขเนาะจ้ะเนาะ อ่า อัน อิหยังเกาะ หัวเราะวันละนิดชีวิตเจ็บ อ่า แจ่มใส โอ๊ย หัวเราะวันละนิดชีวิตแจ่มใสเนาะจ้ะเนาะ คันเราสิซีเรียสมันสิ ไอ้ อั่น เพิ่มเสียงหัวเราะให้ ให้อายุยืนบ่ <laughs> แม่เสถียรว่า โอ้ ข้อยก็จำคำแม่เสถียรบ่ได้ ตะไคร้ ตะไคร้เนาะจ้ะ ตัดใบแห้งออก ตัดใบแห้ง โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะ ก่อนก็พยายามไปอยู่เนาะจ้ะเนาะ อั่น ลางเที่ยก่อนก็เปิดคลิปไว้แหน่จั่งซี้นะ แต่ก่อนก็ไปเบิ่ง เบิ่งให้พี่พี่เพื่อนเพื่อนจบเดะ แต่ อั่น ลางเที่ยเราก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ เราก็บ่ได้ตั้งใจฟัง บางที เออ คันก่อนอันใดก่อนพิมพ์ยาวยาวข้อยก็ตั้งใจฟังอยู่ คันอัน คันอันใดก่อนพิมพ์สั้นสั้นก่อนก็ อั่น เปิดไว้ แต่ก่อนหั้นไปเบิ่งจบเดะ ไปเบิ่งจบ ไปเบิ่งจบ ไป คันก่อนไปก็คือไปร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ทุกท่านเนาะจ้ะ ไปเบิ่งจบ แล้วก็บ่ข้ามพร้อมเนาะจ้ะเนาะ ก็คือก็รู้รู้กันเนาะ ต่างคนต่างมีงานเนาะจ้ะ ต่างคนต่างมีงานก็เข้าใจกันเนาะจ้ะเนาะว่าเราต้องเฮ็ดงานไปนำจั่งซี้นะจ้ะ ก็บ่ได้ว่าจะมาอยู่หน้าจอ อ่า มือถือตลอดเนาะจ้ะเนาะ ก็พยายามไปหาพี่พี่เพื่อนเพื่อนทุกท่านล่ะจ้ะ คิดฮอดพี่พี่เพื่อนเพื่อนทุกท่านล่ะจ้ะ ช่วงนี้จิบ่ได้ อ่า บ่ได้ไลฟ์สดเนาะจ้ะเนาะ สิลงคลิปจั่งซี้นะจ้ะ ตอนนี้ข้อยก็เฮ็ดมาได้เป็นปีแล้วเดะ เป็นปีแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ก็พอ พอได้ป่น <laughs> พอได้ป่นได้แกง <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ บ่ว่าจะเป็นกด sub กด กด subscribe กดไลค์ กดแชร์บ่จ้ะ อ่า อันรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณจากใจจริงเลยจ้ะ ข้อยก็เว้าบ่เก่งดอก คือจะเว้าหยังก็เว้า <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>